ต้นสวยๆเลยครับนี่ครับ ณัฐพลสวนพลอยสุวรรณนะครับ คลิปนี้ก็มีทุเรียนหมอนทองไม้เข่งเบอร์1ใหญ่มากนะครับ ดูต้นครับเนี่ย ดูต้นกันครับเบอร์เริ่มเทิมเลยครับเนี่ย ครับ ปกติก็ต้นละ 6,000 นะครับ ต้นละ 6,000 นะครับสองต้นนี้เอา10,000เดียวนะครับ โดยเฉพาะต้นนี้สวยมากเลยครับนี่ครับ ไม้แดดร้อยครับ ต้นสวยๆเลยครับนี่ครับ ใหญ่ๆนะครับสองต้นนี้นะครับ คู่นี้เอา10,000เดียวนะครับ เป็นของขวัญปีใหม่ให้กับทุกๆท่านเลยนะครับ ใครเห็นก่อน แล้วต้นนี้หนามดำต้นหนึ่งนะครับ ไม่ค่อยสวยนะครับ ต้นนี้ไม่ค่อยสวยแถมให้ฟรีนะครับ ต้นนี้แถมให้ฟรีนะครับ หนามดำเวลาท่านไปปลูกก็จับเขาเอ็นขึ้นนิดนึงนะครับแค่นี้ครับ แล้วก็ปักหลัก อันนี้ตอนรดน้ำตอนลมพัดมันเอ็นครับ ผมเท่ากับ3ต้นนี้ก็10,000นะครับ หมอนทอง2หนามดำ1นะครับ10,000เดียวครับ ผม ใครสนใจก็โทรมาได้ที่เบอร์ 0917938000 นะครับ แล้วก็ 0863833061 ครับ สวนผมอยู่ตำบลโคกไม้ลายอำเภอเมืองจังหวัดปราจีนบุรีนะครับ ค่าส่งตามระยะทางนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางนะครับ